ทีนี้มาที่บทความของคุณเปลวสีเงินคนปลายซอย ลมบูรพาพัดมาที่ไทยเนี่ย บทความเปลวสีเงินคนปลายซอยในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ฮะ ขึ้นต้นเนี่ยทำไมถึงนำเสนอภาพภาพนี้ประกอบ เป็นภาพท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะของไทย
ค่ะ
กับ รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและมกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบีย ในระหว่างเดินทางไปเข้าเฝ้าท่านมกุฎราชกุมาร นะบทความของคุณเปลวสีเงินเนี่ยขึ้นต้นด้วยว่า กรณีลมบูรพาพัดมาที่ไทยเนี่ย คุณเปลวสีเงินเนี่ยเปรียบเปลยมาถึง เสียงการวิพากษ์วิจารณ์ในบ้านเรา
ค่ะ
ที่มีการด้อยค่าที่มีการโจมตีสารพัด คุณเปลวสีเงินบอกว่า รู้จักคำว่าหมาเร้ากันไหม ถ้าไม่รู้จักคงเคยดูคลิปหมานอกรั้วในรั้ว หึ่มแห่เห่ากระโชกใส่กัน ประมาณว่าอยากจะฟัดกันให้มันรู้ หมาเป็นหมาไปข้าง แต่จนใจรั้วมันกั้นทำได้แห่ๆนะ แต่พอเปิดรั้วให้ จากจะกัดกันให้ตายไปข้างกับกระดิกหางคางหงิงหงิง กลายเป็นศัตรูของศัตรูคือมิตรไปซะงั้น อันนี้ที่คุณเปลวพูดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยกับซาอุนะฮะ
ค่ะ
กำลังพูดถึงการเมืองในประเทศไทย นะการเมืองเรื่องถมถุยก็ประมาณนั้น นอกจากหนวกหูน่ารำคาญแล้วก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าหมาเร้ากัน
ค่ะ
นะที่แห่ๆอยู่อย่างเงี้ยนะคุณเปลวบอกว่าเนี่ย ควรจะมาดูเรื่องที่กำลังเป็นโอกาสมาฟ้าใหม่ ก็คือความก็คือกรณีความสัมพันธ์ระหว่างราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียฟื้นสัมพันธ์ หลังจากที่มีปัญหากันมาสามสิบสองปี คุณเปลวสีเงินใช้คำว่าโอกาสมาฟ้าใหม่ หลังจากมืดมิดมาทุกด้านสามสิบสองปีคืนกับสว่างไสวจำรัดเจิดจ้าและจำเริญขึ้นมากกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่น่าเสียดาย อิจฉาริษยาบังตาบังใจนักการเมืองและนักล่มเมืองแยกแยะไม่ได้ ระหว่างประโยชน์ตนกับประโยชน์ประเทศชาติและประชาชน ก็กรรมนะเป็นกรรมจากนักการเมืองบางคนก่อ แต่ประเทศกับคนไทยทุกคนกลับต้องเป็นผู้รับผลของกรรมที่ไม่ได้ก่อ
ค่ะ
ช่วงนี้ตรุษจีนเขาให้พูดแต่เรื่องดีๆเป็นมงคลนะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้คุณเปลวก็เลยโค้ดเอาอาจารย์สมเกียรติโอสถสภาที่เขียนเอาไว้ นะความสัมพันธ์จีนไทยมีข่าวดีเพียบเลยนะ เรื่องของการเดินหน้าการส่งออกอะไรต่อมีอะไรเรื่องซาอุก็มีข่าวดีอีกเรื่องลาวพม่านะมีการประสานกันกับจีนนะก็มีข่าวดีอีกเพียบนะอาจารย์สมเกียรติเนี่ยรวบรวมมาเห็นไหมมีแต่ข่าวดีเรื่องการต่างประเทศ
ค่ะ
คุณเปลวนี่ขมวดปมว่า ข่าวดีมาทุกทิศทางเลย นะทิศตะวันออกก็คือจีนตะวันออกกลางก็คือซาอุ ก็คือกลุ่มประเทศอิสลาม การค้าการลงทุนด้านอุตสาหกรรมด้านการเกษตร และการท่องเที่ยวนะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมีข่าวดีมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นนะแล้วสุดท้าย คุณเปลวสีเงินนี่ก็ได้ขมวดนะว่า ปัญหาต่างๆก็กำลังจะคลี่คลาย เศรษฐกิจต่างๆก็สามารถจะเกาะขบวนในระหว่างประเทศนี้ไปอาหารฮาลาลสินค้าฮาลาลการท่องเที่ยวการไปทำงาน ต่างๆอย่างนี้เป็นต้น ทุกอย่าง กำลังจะดีขึ้น ความสัมพันธ์ กับซาอุดิอาระเบียเนี่ยในพลเอกประยุทธ์รายงานประชาชนเนี่ยพูดถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
ค่ะ
ว่าจะมีบทบาทในการส่งเสริมการแก้ปัญหาความไม่สงบระหว่างกันนะ คุณเปลวสีเงินเนี่ยเขียนถึงตรงนี้แล้วบอกว่านี่คือลมบูรพาพัดมาที่ไทย บูรพาในที่นี้ก็คือจีนนะแล้วก็ซาอุดิอาระเบียก็ถือว่าเป็นตะวันออกแต่เป็นตะวันออกกลาง
ค่ะ
เป็นลมแห่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะอันนี้เปลวสีเงินคนปลายซอย แต่ก็จะมีอยู่คนหนึ่งนะรวมไปถึงท่าทีของลูกน้องในประเทศอะ
ค่ะ
ที่มองว่าเรื่องซาอุนี่นะอย่าเพิ่งไปดีใจไป ไปทำงานซาอุไม่ใช่เรื่องน่ายินดีอะไรเลย
ค่ะ
นะเมื่อคืนนี้คุณทักษิณนี่ก็พูดเรื่องนี้เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนะแล้วเดี๋ยวเอาความจริงมาเติมว่าที่คุณทักษิณพูดเนี่ยมันจริงหรือไม่จริง
ก่อนอื่นเนี่ย สิ่งที่ ปลื้มใจและรีบที่เอารัฐมนตรีไปด้วยเนี่ยเป็นรัฐมนตรีแรงงาน ผมกำลังนั่งทึกว่าเอ๊ะเราก็พัฒนาประเทศมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย เรากำลังย้อนยุคจะส่ง คนไปทำงานแรงงานถูกๆแรงงานกึ่ง ไร้ฝีมือหรือเปล่า แรงงานผู้ชำนาญที่เงินเดือนแพงๆเนี่ยเราเทรนก็พอหรือยังเราจะส่งไปอย่างไร เพราะวันนี้เนี่ยเรารับแรงงานพม่าลาวเขมรเข้ามา แต่ขณะเดียวกันเรากำลังคิดว่าเรา ส่งคนไปแบบอัตราโบราณที่ว่าไปเสียนามาเสียเสียเมีย อย่างนั้นอีกหรือเปล่า ที่วันนี้ก็ ผมก็ผมก็ยินดีนะที่ประเทศไทยกับซาอุได้คืนความสัมพันธ์กันมันเป็นเรื่องที่ดีคุยกันรู้เรื่องกว่ามี channel ที่ถูกต้องกว่าอันนี้ดีแน่นอนแต่ทีนี้ สิ่งที่ผมไม่อยากให้ ดีอกดีใจก็คือ ส่งแรงงาน ถ้าประเทศมีอนาคตประเทศเศรษฐกิจดีไม่มีใครอยากจากบ้านเมืองไปทำงานที่อื่นยกเว้นแต่โอกาสทางธุรกิจที่มันใหญ่โต ทีนี้ถ้าสมมติว่ารัฐบาลไทยเนี่ยยังคิดมิติของการส่งแรงงานเนี่ย ผมขอเถอะ
อ่านี่ฮะก็คือพยายามหาเรื่องติจนได้ไง
ค่ะ
นะ ก็คงอิจฉาแหละดูออก
บั่นทอนเนาะ
ฮะ
บั่นทอนกำลังใจเนาะ
จริงๆเนี่ยคุณทักษิณพูดราวกับว่าคนที่จะไปทำงานที่โน่นเนี่ย
ค่ะ
จะมีแต่กรรมกรจะมีแต่แรงงาน
อืม
นะ คือถ้าดูรายละเอียดเนี่ยเอาอย่างง่ายๆในเพจเซลเฮียเนี่ยก็สรุปมาเลย
ค่ะ เขาสรุปออกมานะคะบอกว่าทางซาอุดิอาระเบียจะเดินทางมาดูการฝึกอาชีพ และคัดเลือกคัดเลือกแรงงานนะคะ แล้วก็แฮชแท็กบอกว่าเกียมย้ายจ้า แรงงานไทยเตรียมเฮ โดยเขาตั้งเป้าว่าจะมีการทำสัญญา เอ็ม โอ ยู ให้ได้ภายใน สอง เดือนค่ะ เพราะฉะนั้นนะแรงงานของเราเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมฝึกทักษะให้ดีแล้วไปทำงานกัน มีอะไรบ้างนะเขาก็จะแบ่งอัตราค่าจ้างออกเป็น สาม ระดับด้วยกัน ถ้าเป็นแรงงานทักษะสูงนะคะอย่างเช่น วิศวกร สถาปนิกจะมีค่าจ้างตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปต่อเดือน แรงงานกึ่งทักษะค่ะ ก็อาทิเชฟ จะมีค่าจ้างตั้งแต่ สองหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปต่อเดือน และมีแรงงานไร้ฝีมืออาทิกรรมกร ก็จะมีค่าจ้างตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่น บาทขึ้นไปต่อเดือนนะคะ นี่
คือมีการ มีอัตราจ้างมีทั้งสามระดับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมที่จะเอาไปเนี่ย มีทั้งแรงงานที่เป็นทักษะสูง
ค่ะ
นะวิศวกรสถาปนิกอย่างนี้นะเงินเดือนเป็นแสน มีแรงงานกึ่งทักษะเชฟอย่างนี้
พ่อครัว
อันนี้ค่าจ้างก็ สองหมื่นหกพัน ตรงตัวอย่างนะฮะ ยังไม่นับพวกทิปพวกอะไรพวกนี้ แล้วก็แรงงานไร้ฝีมือเช่นกรรมกร
ค่ะ
ก็จะมีค่าจ้างอีกอีกแบบหนึ่งประมาณสองหมื่น
ใช่
อย่างนี้ ไม่ใช่มีแต่กรรมกรเหมือนในอดีต
ค่ะ
นะอันนี้ก็ไม่ได้ดูรายละเอียดไม่ได้ดูอะไรเลยว่าเขาจะคุยอะไรกันบ้าง มาก็หาที่ติให้ได้
ค่ะ
คือคงอิจฉานะว่าเฮ้ย เราอยู่ดูไบเนี่ยเราอยู่ในฐานะคนที่ หนีมานะหนีคดีทุจริตกลับบ้านไม่ได้นะ แล้วซาอุตอนนี้เจริญสัมพันธ์กับไทยอย่างนี้เลยเหรอนะแล้วก็พยายามติโน่นตินี่
เก็บทรงไม่อยู่
ทีนี้มาดูตารางนี้อันนี้ตาราง
ค่ะ
World Bank นะ คือ ทุกประเทศในโลก ไม่ใช่ว่าคนทุกคนแรงงานทุกคนในประเทศนี้ จะต้องเป็นแรงงานประเภทวิศวกรหมดไม่ใช่
ค่ะ
ทุกประเทศ จะมีแรงงานทั้งประเทศแบบว่า low skill middle skill แล้วก็ high skill คือทักษะ ระดับล่างทักษะระดับกลางทักษะระดับสูง
ค่ะ
นี่คือโครงสร้างแรงงาน ทุกประเทศทั่วโลกเป็นแบบนี้หมด
ค่ะ
ในตารางนี้มีของเกาหลีมาเลเซียไทยเวียดนามฮะ ด้านซ้ายก็คือทักษะสูง สีแดงนะคือของประเทศไทยนะฮะ อ่าสีแดงนะคือของประเทศไทย ทักษะสูงของประเทศไทยเนี่ยมี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งหมด
ค่ะ
เรามีแรงงานร้อยคนเนี่ยเป็นทักษะสูง สิบสี่ คน
ค่ะ
แล้วทักษะปานกลาง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในร้อยคนเป็นทักษะปานกลางเนี่ยสี่สิบหก แล้ว ทักษะระดับล่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
ก็คือทักษะต่ำใช้แรงงานอย่างเงี้ยนะ ทั้งหมดนี้ คือสภาพความเป็นจริงโครงสร้าง แล้วดูสังคมอื่นๆ เขาก็มีเหมือนกันมากน้อยต่างกันออกไปเห็นไหมฮะประเทศอื่น บางประเทศ ทักษะสูงเนี่ยก็เยอะกว่านี้เป็นสัดส่วนเยอะมากนะพอพอหรือน้อยกว่าทักษะระดับล่างนี่นิดเดียวเห็นไหมฮะ แต่นี่คือสภาพความเป็นจริงของสังคมไทย เพราะฉะนั้นการหางานเนี่ยมันก็ต้องหาให้คนทุกระดับทักษะได้มีงานทำ
ค่ะ
ก็เหมือนแรงงานเมียนมาทำไมเขามาทำงานที่ไทยอ่ะ มาทำงานก่อสร้าง แล้วเขาแย่งกันมาด้วยนะเพราะว่าเรามีรายได้ที่ดีให้เขา
ค่ะ
นะก็เหมือนกันคนไทยทำไหมล่ะงานก่อสร้างที่ไทย ก็ไม่ทำ
ค่ะ
ก็ต้องหาที่อื่นที่มันมีรายได้เยอะกว่า รวมไปถึงคนมีทักษะในไทยก็ไปทำงานที่อื่นเยอะแยะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูลเป็นข้อมูลจาก World Bank นะว่าโครงสร้างของคนทำงานเนี่ยเป็นอย่างไร ส่วนการเจริญความสัมพันธ์กับทางซาอุดิอาระเบียในเพจไทยคู่ฟ้าล่าสุดได้มีการทำความรู้จักกับซาอุ เวอร์ชัน Vision สองพันสามสิบ นะปี สองพันสามสิบ เรื่องของการฟื้นความสัมพันธ์ไทยกับซาอุดิอาระเบีย แล้วในสกู๊ปนี้ได้มีการอธิบายอย่างชัดเจนว่าการกลับมาสานความสัมพันธ์ครั้งนี้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูตั้งแต่ตอนต้นนะฮะ
การรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียจึงเกิดขึ้นด้วยนโยบาย ด้วยความประสงค์ ด้วยความพยายามที่สอดคล้องตรงกันของรัฐบาลปัจจุบันของทั้งสองประเทศ ซึ่งจุดเริ่มต้นของความพยายามในรัฐบาลปัจจุบันของทั้งสองฝ่ายก็คือการที่รัฐบาลซาอุดีอาระเบียได้มอบหมายให้นายอเดล อัลจูเบร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซาอุดีอาระเบียในสมัยนั้น เป็นผู้แทนเข้าร่วมการประชุมผู้นำ Asia Cooperation Dialogue หรือ เอ ซี ดี Summit ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และในระหว่างการประชุมนั้นก็ได้มีการพบหารือสามฝ่ายระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีของไทย ท่านนายกรัฐมนตรีบาเรน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซาอุดีอาระเบีย วันนั้นจึงถือเป็นการเริ่มต้นกระบวนการรอบใหม่ ของความพยายามในการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียครับ วิสัยทัศน์ ปี สองพันสามสิบ ทำให้เกิดการลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ หรือเมกะโปรเจกต์จำนวนมาก ตามพระราชดำริขององค์มกุฎราชกุมาร ตามที่ทรงได้รับมอบหมายจากสมเด็จพระราชาธิบดีซาลมาน ซึ่งก็จะเป็นโอกาสที่ไทยสามารถหาลู่ทางเข้าไปมีส่วนร่วมได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการอื่นๆ เป้าหมายตามวิสัยทัศน์ปี สองพันสามสิบ ก็คือ ซาอุดิอาระเบียจะพยายามให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศ รวมถึงผู้แสวงบุญฮัจญ์และอุมเราะห์ปีละ ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านคน ขอยกตัวอย่างบางส่วนของเมกะโปรเจกต์ครับ มีโครงการพัฒนาเมืองนีออม รัฐบาลซาอุดีตั้งเป้าในการพัฒนาให้เมืองนีออม ซึ่งเป็นเมืองทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของซาอุดิอาระเบีย ติดกับทะเลแดงและอ่าวอากาบา เชื่อมต่อกับอียิปต์และจอร์แดน เป็นเมืองอัจฉริยะ เป็นศูนย์กลางทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมในภูมิภาค แหล่งพลังงานที่ใช้ภายในเมืองนีออมจะมาจากพลังงานทางเลือกทั้งหมด นอกจากนี้ รัฐบาลซาอุดิอาระเบียก็ได้ตั้งเป้าให้เมืองนีออมเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของประเทศอีกด้วย โดยมูลค่าการลงทุนในโครงการนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และรัฐบาลซาอุดิอาระเบียประสงค์ที่จะให้การพัฒนาโครงการในระยะแรก แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในนีออม ยังมีโครงการที่ชื่อ The Line ซึ่งจะเป็นเมืองแห่งอนาคต ที่ปราศจากการปล่อย ก๊าซเรือนกระจก มีโครงการพัฒนาเมืองอัลอูลา ซึ่งเป็นเมืองอารยธรรมโบราณในมณฑลมาดินะห์ เมืองนี้มีสถาปัตยกรรมที่คล้ายกับเมืองเพตรา แหล่งอารยธรรมโบราณของประเทศจอร์แดน ส่วนหนึ่งของเมืองอัลอูลาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งนับเป็นสถานที่สำคัญแห่งแรกของซาอุดิอาระเบียที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ปัจจุบันรัฐบาลซาอุดิอาระเบียได้ให้สัมปทานแก่นักลงทุนต่างชาติในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนน โรงไฟฟ้า ระบบโทรคมนาคม และมีการสร้างโรงแรมสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ และมีการจัดการฝึกอบรมในการบริหารจัดการโรงแรมและการบริการเรื่องเกี่ยวกับองค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม รวมถึงภาษาต่างประเทศเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คนต่างชาติ มีโครงการพัฒนาเมืองแห่งความบันเทิง หรือ กิดดิยานะครับอยู่ชานกรุงริยาดซึ่งก็เป็นโครงการลงทุนขนาดใหญ่เพื่อสร้างสวนสนุก ลานกีฬาสำหรับจัดการแข่งขันกีฬาต่างๆระดับโลก สวนน้ำ ตลอดจนพื้นที่ในการจัดกิจกรรมและการแสดงทางวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งรัฐบาลซาอุดิอาระเบียได้ตั้งเป้าหมายให้โครงการกล่าวนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อพัฒนาแล้วเสร็จ มีโครงการ Red Sea Project คือการพัฒนา
นี่คือบางช่วงบางตอนนะจะเห็นได้ว่าโปรเจกต์นี่เยอะมากในซาอุดิอาระเบีย
ใช่ค่ะ
ตามวิสัยทัศน์ของท่านมกุฎราชกุมารปี สองพันสามสิบ ซาอุดิอาระเบียต้องพลิกโฉม
ค่ะ
พึ่งแหล่งรายได้จากแหล่งอื่นนอกจากน้ำมันเนี่ยมากกว่าเดิมนะแล้วก็จะทำให้มีการก่อสร้างสารพัดอย่างตามที่ท่านอุปทูตเล่าเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะอันนี้แค่บางช่วงบางตอนแล้วก็ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นที่มาว่า ทำไมอินดีทำไมซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยต้องปรับนโยบาย
ซาอุ ค่ะ
ต้องกลับมาสานสัมพันธ์กับไทยได้ทั้งสองฝ่าย ไม่มีใครได้ฝ่ายเดียวเขาก็ต้องได้ด้วยเขาจะมาสัมพันธ์กับเราเขาจะมาดีกับเราแล้วเราได้อะไรเนี่ย ประตูแห่งโอกาสเพียบเลยนะฮะ